เรามาเอา ตัว ที่เรามาชุบครับ ไอตัวนี้มันจะเป็น มันจะไม่มีไอตัว
มันมีโหลดไหมของท่านอ่ะ
มีอะไรนะ
มีโหลดไหมมีแหลมแหลมเดือยไหม
ไม่มีแหลมไม่มีเดือย
เออนั่นแหละ
เออ
เขาเรียกว่าเนี่ยของใคร
วันนั้นมีไอ้วางคู่ตรงนี้ใช่ไหมมีเดือยด้วยก็ไม่มีเดือยอ่ะ ไม่มีเดือย ตรงนี้ครับที่ร้านชุบ จำได้ไหมตัวนี้ไหม ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ขี้เกียจมาเปลี่ยนนะ นี่ร้านเขาครับ ตรงนี้เลยครับร้านเขา ที่เรามาชุบครับ เดี๋ยวจะมาดูด้านหน้า ใครที่สนใจอยากมาชุบ แกนชุบอะไรก็ตรงนี้เลยครับ โอ้ ไฟด้วย นี่ร้านที่ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะ มีเบอร์โทรด้วยนี่เลย บริษัททุ่งอรุณครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกัน ไปบ้านเลย นี่ราคา เท่าไหร่ 3,300 บาท กลับมาถึงบ้านแล้วครับเราก็มาเปิดเลย อยู่บริษัทเราไม่ได้เปิด โอ้ เลี่ยมเลยอะ พรุ่งนี้ใส่ครับ พรุ่งนี้เราก็จะประกอบแล้ว ไม่มีร่องรอย โอ้ขัดได้ดีมาก 3,300 บาทครับ ชุบแกน อยู่ไหนนะโชคชัยบอก อยู่โชคชัยครับ ยกคนเดียวด้วย ไม่ได้บอก
นักแล้วนะ
หนักอยู่บ่ โอ้
ลองยกเลยจะถ่ายคลิปให้เอา
<laughs> ไม่หนัก
ฮะ
หนักอยู่
หนักแล้วเนาะ
ฮะยกไว้คนเดียวแบก
ว้า
เอาลองดู
ว้า
จริงนะ อ๋อลองดู อึ๊บ อึ๊บ
ว้าเอาไปไหนวะ
หลังรถหลังรถ
ว้าวไปเปิดละ
<laughs> มาแล้วครับไว้หลังรถเลย
หนักเลยเร็ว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 
เอาวางบนนี้ก่อน จิริบ
มันมือนะ
เฮ้ยลองดีๆเดี๋ยวมันถลอก เรียบร้อย <laughs> แน่นอน ปิดประตูเลย ปิดประตู เออเอาออกมาก็ได้ ถอยมา โอ้ ฝนตกเว้ย